คุณผู้ชมครับเรียกว่าเป็นสุดยอดอภิชาตบุตรจริงๆนะครับที่ช่วยใช้หนี้ให้กับคุณพ่อช่วยแก้ปัญหาต่างๆในชีวิตของพ่อมาเยอะมากๆสำหรับสาวเบสรักวนีพร้อมกับโบ๊ทน้องชายและก็คุณแม่ที่ล่าสุดครับมาออกรายการแฉเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมาและก็มีการประกาศเรื่องพ่อบาสสมรักคำสิงห์ด้วยโดยเธอบอกว่าจากนี้ไม่ขอยุ่งเรื่องพ่ออีกแล้วสาวเบสรักวนีครับบอกว่าพ่อเนี่ยยังคงทำโปรเจกต์ใหม่ๆก็บอกทำเลยแต่ว่าไม่ช่วยแล้วนะให้มันจบทุกอย่างที่เป็นข่าวสองอย่างจบที่คดีลอตเตอรี่ยี่สิบล้านก็พอแล้วก็เคลียร์ให้จบแล้วก็เหลือโปรเจกต์น้องสิบเจ็ดปีก็ไม่รู้คดีจะจบปีนี้หรือปีหน้าแต่ก็ให้จบแค่โปรเจกต์นี้จากนี้มีโปรเจกต์ใหม่อีกขอไม่ยุ่งแล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นประชาชนช่วย save หนูด้วยเราชัดเจนว่าเราขอจบแค่โปรเจกต์นี้สาวเบสบอกนะครับว่าหนูพูดเนี่ยจนไม่อยากจะพูดแล้วหนูบอกว่าหนูเหนื่อยหนูก็บอกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดอ่ะมันไม่ใช่สิ่งที่หนูทำด้วยที่หนูทำให้อยู่ช่วยเห็นหน่อยว่าหนูพยายามและทำอย่างเหน็ดเหนื่อยนะไม่ใช่ว่าหนูมีความสุขบางทีหนูอาจจะยิ้มอยู่หน้ากล้องหนู BUNTHENG แต่ข้างในหนูไม่ได้มีความสุขนะกับการหาเงินได้เป็นล้านๆแล้วต้องเสียไปโดยที่หนูไม่ได้ใช้เลยบางทีหนูก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่หาเงินมาก็อยากใช้แต่ก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากใช้หนี้ให้กับพ่อก็อยากให้เขารู้ก็คอยบอกทุกวันทุกวันนี้ก็ยังบอกอยู่คือเขาเหมือนจะชอบคิดว่าสิ่งที่เราทำอยู่อ่ะมันได้เงินมาง่ายเขาก็เลยมีโปรเจกต์ต่างๆนานาเกิดขึ้นได้ตลอดเพราะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวลูกก็ไปจัดการให้หนูก็บอกว่าใช่แหละหนูจัดการให้ได้ให้รู้ไว้ได้ไหมว่าที่เห็นหน้ากล้องเนี่ยหนูไม่ได้ happy นะข้างในหนูคือเหนื่อยจริงๆด้านแม่ของสาวเบสครับแล้วก็เป็นอดีตภรรยาของสมรักคำสิงห์นะครับบอกว่าจริงๆอยากให้จบตั้งแต่โปรเจกต์แรกแล้วโดยแม่เองเลิกกับพ่อแล้วแต่ยังอยู่บ้านหลังเดียวกันแม่บอกได้ว่าอยู่บ้านหลังเดียวกันแต่ไม่พูดกันดีกว่าเบสย้ำนะครับว่าขอประกาศกลางรายการแฉเลยว่าจบคดีเด็กสิบเจ็ดแล้วถ้ามีโปรเจกต์เพิ่มขอไม่ยุ่งเกี่ยวแล้วขอจบแล้วด้านโบ๊ทคำสิงห์ครับซึ่งเป็นลูกชายของสมรักคำสิงห์ก็บอกเช่นกันว่าโปรเจกต์หน้าให้ตำรวจช่วยเอาแล้วแต่จะทำเลยโตๆกันแล้วผมก็อยู่ชีวิตของผมมีความสุขแล้วด้านเบสบอกอีกนะครับว่าเราช่วยมาทุกโปรเจกต์แล้วถ้ามันเกิดอีกเราไม่ช่วยแล้วคนจะด่าเราหรือเปล่าไม่กตัญญูไม่รักพ่ออันนี้เป็นสิ่งที่หนูกลัววันนี้มีโอกาสได้พูดขอชี้แจงเลยว่าหนูช่วยเต็มที่แล้วขอจบที่เด็กสิบเจ็ดสาวเบสบอกนะครับว่ายังคงเป็นพ่อลูกกันอยู่แต่ไม่ขอรับผิดชอบไม่ขอช่วยแล้วขอแจ้งไว้ตรงนี้เลยด้านโบ๊ทคำสิงห์ครับก็มีการทิ้งท้ายบอกว่าชาวเน็ตก็สงสารผมหน่อยสุดลิมิตสุดจะทนกับคนอย่างเธอแล้วนะประมาณนี้ครับ